มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน QR Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
มาต่อกันที่คู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่ 9 นะครับ
ที่เก้า
เป็นคู่ระหว่างชลบุรีพบกับอำนาจเจริญ จะแข่งขันในเวลา 15 นาฬิกาที่อาคารกีฬากาญจนาภิเษกวชล1 คู่นี้นะครับแฟนๆติดตามชมได้
อืม
ทางการถ่ายทอดสดทางช่องของ MONOMAX
ครับ
นะครับในวันที่ 10 กรกฎาคม
วันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทางอำนาจเจริญเนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือนะอยากที่จะมี2คะแนน
อืม ใช่แล้ว หลังจากที่นัดที่ผ่านมา เป็นไงพี่
ก็ทำผลงานดีใช้ได้เลยนะครับแต่ว่า
ก็แน่นอนเจอกันหนองคายไง
แต่ก็อย่าลืม ชลบุรีเนี่ยมันจะเป็นทีมคล้ายๆศรีสะเกษใครไปเจอนี่ก็ยากนะ
อย่างชลบุรีเล่นในบ้านใช่ไหม
เออ
เล่นในบ้านเหมือนกับศรีเกษก็เล่นในบ้านก็น่าจะหนึ่งแต้มต้องมีอยู่ในมือ
เออ เออ ชอบเล่นดีอ่ะ
เออ
แต่ทำไมเวลาออกนอกบ้านแล้ว
นอกบ้าน เด็กเกเรอีกแล้วไง
ฟอร์มมัน หลุดไปนะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันไปดูผลงานเจอกันเล็กแรกพี่
หลุดอีกแล้ว ครับ เล็กแรกนะครับ ชลบุรีไปเยือนเสมอพี่โลกนะครับ1-1
ผลงานล่าสุดที่เจอกันที่เจอกัน
แต่นัดล่าสุดใช่ไหม เจอกันนี่รู้สึกว่า
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเก็บ2แต้ม
ใช่ชนะ 2-0 ในบ้านของอำนาจเจริญนะครับในเล็กแรกส่วนผลงานล่าสุดนี่ชลบุรีไปเยือนพิษณุโลกโอ้ยไม่ธรรมดาเห็นไหม
อืม อืม อืม
บอกแล้วว่าชลบุรีกับพิษณุโลกเนี่ย นะมันเหมือน
ที่เขาเยือนเขา
ใช่ไหม
อืม
ชลบุรีก็บุกไปเอามา1แต้มได้นะครับสุดท้ายสุดพิษณุโลกยังไม่เคยเก็บ2คะแนนจากชลบุรีได้เลยนะเนี่ย
อ่า จริง นี่
<laughs> ใช่ไหม
ต้องพิจารณาแล้วนะสิงห์ไก่ชนจ๋า
นะเป็นทีมที่ แบบว่า
มันเหมือนคู่กัดน่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่
ผมดูมาเล็กที่ผ่านมาก็เหมือนกันนะโอ้โห
คู่นี้ ใช่ นะครับ ส่วนทางของอำนาจเจริญเอาชนะหนองคาย 2-0 ทีมนะครับ
อืม
แล้วก็เกมนี้อำนาจเจริญต้องออกไปเยือนชนต้อง ไปลงทางทะเลลงทะเลนะมาเยือนฝั่งทะเลตะวันออกนิดนึงมาเยือนชลบุรีก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักแน่ว่าชลบุรีเขาเนี่ยอย่างที่เห็นคือฟอร์มเป็นไงแม้ว่า
ใช่ ครับ
จะอย่างนี้อันดับอย่างนี้นะอันตรายทุกทีมที่ต้องมาเยือนนะครับ
ใช่เพราะว่าอย่างชลบุรีอยู่อันดับที่6
เออ
อย่างของอำนาจเจริญก็ยังอยู่อันดับที่2คือรองจ่าฝูงนั่นเองนะครับ
เออ ครับผม อ่ะ ดูผู้เล่นหน่อยผู้เล
เป็นไงบ้างพี่
่นถ้าเทียบฟอร์มแล้วเนี่ย
เทียบฟอร์มแล้วเป็นไง เอาคู่หน้าก่อนคู่หน้าระหว่างเจ้าปลายเจ้าปลั๊กสุริยนต์กุลพิมลกับธนสารและวิโรจน์เจอกับเจ้าปลองตีพงษ์ระวังภัยกับสิริศักดิ์อนุรุณน้องบอลบ้านมะขามซึ่งนัดนั้นไม่มีโยเกิร์ตลงนะโยเกิร์ตป่วย
เออ ใช่ ป่วยใช่ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้จะมีชาญชัย อะไรนะ
สัญชัยสาริกา
ชาญชัยสาริกา
มีพงษ์
ตีพงษ์ระวังภัย
เออ
แล้วก็ตัวเสิร์ฟ ที่พิสิทธิ์ถิงมานบนน่ะปกติเป็นทีมดีมทีมนะอันนี้เขาผ่าทีมไป
เออ ครับ ทีมไปนะครับ ถ้าคู่หน้านะเนี่ย
คู่หน้าพี่
คู่หน้าผมว่าผมให้ทางอำนาจ ให้ทางอำนาจดีกว่านิดนึง
อำนาจดีกว่า ผมดูแล้วเนี่ย ไม่รู้นะอย่างเจ้าบอลบ้านมะขามเนี่ยศิริศักดิ์อนุรุณนี่เขาเล่นเกี่ยวลูกได้ดีกว่า
เออ
นะไปไหนมาไหนนี่เกี่ยวได้หมดเพราะว่าน้องคนนี้เขาเคยเล่น
เออ
double มา
เออ
การไล่ลูกหรือเปิดลูกเนี่ยมันเขาเรียกนะ
ความคล่องตัว
ความคล่องตัวของเขาเนี่ยสูงเอาดีกว่า
ใช่นะครับ
กับเจ้าปลั๊กนี่ปลั๊กนี่อายุเยอะกว่านะน้องบอล ผมดูแล้ว
แต่ว่าทีเนี้ยก็ต้องดูว่าเกมเนี้ยทาง ศรีศักดิ์หรือบอลเนี่ยจะได้ลงไหมถ้าโยเกิร์ตกลับมาอาจจะไม่ได้ลงก็ได้นะครับอาจจะได้พักแล้วก็เอาโยเกิร์ตไปยืนเป็นตัวชง เรียกว่าเป็นตัวชง ธรรมชาติจริงๆคู่กับตีพงเหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่าถ้าดูแล้วเนี่ยผมก็ยังให้เครดิตทาง
อำนาจ
คู่หน้าของอำนาจเจริญหรือวานรพิฆาตส่วนแบ็คหรือตัวเสิร์ฟเนี่ยถ้าเจอกับดารินชูสลาม
น้องต้นข้าว
ี ทางด้านของอภิสิทธิ์ศรีเมืองเบ้าเจอกับกฤษดาสังวางกับชันชัยสาริกาโอ้โห ทางอำนาจเขาก็ยังดูเหนือกว่า
โอ้แล้วเกมที่ผ่านมานี่เจ้าพุ่มนะชาญชัยสาริกานี่เสิร์ฟซ้ายนี่ถือว่าเสิร์ฟดี เสิร์ฟดีจริงๆ
ทีนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้งชันชัยกับกฤษดาเนี่ยจะฟอร์มเข้าฝักไหมถ้าฟอร์มไม่เข้าฝักถ้าวันนั้นเป็นของนลินนี่ คู่นี้ก็ตายเหมือนกัน
อยู่ที่น้องต้นข้าวนลินชูชลานี่น้องต้นข้าวนี่ถือว่ารูปร่างคล้ายกับเจ้าข้าวโอ๊ต ฟอร์มการเสิร์ฟนี่เหมือนกันเลยแต่อยู่ที่โค้ชรักชาติอย่างเดียวอ่ะจะต้องฝึกซ้อมน้องต้นข้าวอ่ะต้องเคี่ยวเลยอ่ะเคี่ยวเลยต้นข้าวต้องเขาเรียกอะไร
ครับ
ปลูกปักลงดินก่อนใช่ไหม <laughs> พอขึ้นมาเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ย
ประคบประหงมให้ดี
ใช่ผมก็ประกบให้ดีผมว่าโอกาสใช่
เลี้ยง ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ใส่ปุ๋ยรดน้ำให้ดี
อืม
ระวังน้ำท่วมนะ
น้ำท่วมอีก
อ่ะ
อ้าว
แต่หลังๆมันเนี่ยลินก็ฟอร์มมันดู
อืม
drop ลงไปนิดนึง
ใช่
นะครับอ่ะ
คือไม่คงที่อ่ะ
ใช่ ไปอีกถ้าอีกทีมหนึ่ง
เป็นไงพี่
ทางชลบุรีก็มีรัตนาสังสี นะแล้วก็มีทางด้านของพายุสังน้อย
อืม
ธินกรวงศาเวียงนะครับมีกฤษดาเราสาเนี่ยคอยเสริมในแดนหลังนะครับ
อืม
แล้วก็มีคทาวุฒิคงมา
อืม
คนหนึ่งนะฮะ แล้วจากนี้ก็ยังมีสุวิชาธารา
อืม
เจอกับทางด้านของธนพลทรัพย์เย็นมงคลปัทวงศ์พิสิทธิ์ถิ่นบางบน แล้วก็สุภกร รวมถึงสุภกิจ
น้องตะ ก็ถือว่าทีมเนี้ยของเจ้าต้า ที่ต้าเนี่ยจะยืนจะมีก็ต้าถ้ามีต้าต้องมีแจ็คร้อยแรงม้า
ยืน
แล้วมงคลประทวงนี่น้องซันนี่เนี่ยปกติจะยืนกับแจ็คสายฟ้านะเขาผ่าทีมมาเฮ้ยเนื่องจากว่าโยเกิร์ตเขาป่วยแต่คิดว่าทีมนี้
อืม อืม ใช่ อืม
ลำบากนะลำบากทีมชลบุรีอ่ะสิงห์บูรพา
ครับ อืม ครับ คือชลบุรีก็ถามว่าฟอร์มก็ดีขึ้นนะส่วนอำนาจเองเนี่ยแน่นอนว่าเกมนี้เขาเป้าหมายของโค้ชคุณหนุ่มครูหนุ่มเนี่ยผมยังมองว่าเขายังหวัง2คะแนนอยู่นะ อย่างที่บอกคืออำนาจเจริญตอนนี้
อ่ะ เอานะง่ายถ้าเกิด
อำนาจเจริญตามหลังสุพรรณอยู่2คะแนนนะเป็นแฟนมีอยู่
อ่า
10 ถ้าเกมนี้ชนะได้
เอาที่เข้า เก็บ2แต้ม
ก็จะเป็น12เท่ากับสุพรรณแต่ว่าก็จะยังอยู่ที่2อยู่
เนื่องจากว่านัดนี้สุพรรณไม่มีแข่งอ่า
ไม่มีแข่งสัปดาห์นี้ไม่มีแข่ง แม้ว่าจะได้2คะแนนแต่ว่าจะ
อืม
ล้างอันดับ2เหมือนเดิมเนื่องจากว่า
เหมือนเดิม
head to head เนี่ยเป็นรองสุพรรณบุรี
อืม อืม
เพราะสุพรรณบุรีนี่ชนะมาก่อน 2-0 ใช่ไหมครับ
ครับ อืม
ดังนั้นเกมนี้อำนาจเจริญเนี่ยคือเป้าหมายของเขาเนี่ยต้อง2คะแนน
สองแต้มแน่นอน
เพื่อที่จะไล่เบียดหัวแถว หรือจ่าฝูงสุพรรณบุรีช้างศึกที่ตอนนี้แม่กำลังเหมือนช้างตกมันกำลังติดลมบนเลย
อืมฮึ ใช่ เนื่องจากว่าต้องมีอ่ะอยู่ที่ว่า สะดุดขาตัวเองอ่ะ
ครับ
ช้างศึกนะฮะใครไปขุดหลุมล่อให้ช้างมากินกล้วยอะไรกินอ้อยอย่างเงี้ยนะ
จึงจะทำได้หรือเปล่านี่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับแต่ว่า
โอ้โห
นัดในสัปดาห์ที่10เนี่ย สุพรรณจะไปเยือนศรีสะเกษ ใช่ไหม สุพรรณไปเยือนศรีสะเกษอำนาจจะเปิดบ้านต้อนรับพิษณุโลก
ศรีสะเกษ โอ้โห
เนี่ยคู่นี้ คือถ้าเกมเนี้ยอำนาจเก็บ2คะแนนจะมี12เท่าถ้านัดต่อไปเนี่ย เสมอทั้งคู่ก็จะยังมีเท่ากัน คือ เนี่ย อำนาจต้อง2คะแนนเอาไว้
เอาง่ายๆคือพี่กอบถ้าดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดนัดนี้อำนาจเก็บ2ใช่ไหมมีก็มีหมด10
ครับ
12เท่ากัน เหลืออีกประมาณ4นัด
4-5 นัด
4-5 นัดเนี่ยประมาณเนี้ยเอาแบบ คร่าวๆแล้วกันถ้าเกิดเก็บ2แต้ม
อืม
18
อืม
นะ รวมแล้วได้18จบฤดูกาล
อืม อืม
สุพรรณ มี5นัดเก็บ2แต้ม10ก็แน่นอนชนะแน่นอนถ้าเกิด
อืม
ชนะสัก2แมตช์ผมว่า
อาจจะลอย
ลอยละผมว่าหลุดละผมว่าหลุดแล้วนะเก็บ2 นัดนี่ 2แต้มเกือบจะหลุด
เกือบแต่ มันยัง เกือบจะหลุดแต่ว่าต้องดูว่าถ้าเกิดอำนาจเจริญโอ้โห ฟอร์มแบบว่าแล้วทะลุทะลวงจักรวาลเก็บชัยได้หมดนี่แซงเหมือนกัน
ลำบาก เก็บ2แต้มนี่ยากผมดูแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่มันยากแต่ว่า
ยาก ยังไงก็
ในทฤษฎีเนี่ยมันเป็นไปได้แต่ว่าปฏิบัติเนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้น อันดับแรกคือเกมนี้เป้าหมายของอำนาจเจริญเขาหวัง2แน่นอนซึ่งถามว่ามีโอกาสทำได้ไหมผมว่ามีโอกาสที่อำนาจเจริญจะ
ใช่ เขาหวังเต็มที่แหละ
เก็บ2 คะแนนได้เหมือนกันนะครับถ้าเทียบฟอร์มชั่วโมงนี้นะ
อืม
ผมก็ยังมองว่าอำนาจเจริญดีกว่า
อืม น่าจะดีกว่า
ใช่นะฮะเพราะว่าดูชลบุรีเองเนี่ยอาจจะ แผ่วๆไปนิดหนึ่งนะครับต้องดูนะครับ
แผ่วเยอะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งสองฝั่งกันหน่อยเริ่มกันที่เจ้าบ้านก่อนแล้วกันครับทางชลบุรี
ได้ครับ
พร้อมแค่ไหนเป้าหมายกับอำนาจเจริญ หวังแค่ไหนไปฟังกันฮะ
เชิญครับ
ครับสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับชลบุรีเกาะจันทร์แคมป์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอำนาจเจริญ ซึ่งถือว่าเป็นทีมอีกทีมหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะมี ศักยภาพในการเล่นที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ภายในทีมค่อนข้างดี แต่สำหรับทีมเราแล้วชลบุรีนั้นเราก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ครับซึ่ง เราก็คงจะเล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับในนัดนี้ซึ่งความคาดหวังของเรานั้นเราก็อยากจะได้สักหนึ่งแต้มนะครับจากทีมอำนาจเจริญซึ่งเป็นทีมที่อยู่หัวตารางนะครับสำหรับแฟนคลับท่านใดนะครับที่สนใจที่จะรับชมนะครับขอเชิญเข้ามาร่วมชมและร่วมเชียร์ชลบุรีสิงห์บุรพาได้นะครับในวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับในเวลาบ่าย 3 โมงครับ
ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับสโมสรตะกร้อจังหวัดชลบุรีครับรับการมาเยือนของสโมสรตะกร้อจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งสโมสร อำนาจเจริญค่อนข้างมีความแข็งแกร่งนะครับแต่สำหรับพวกเราแล้วจะพยายาม ตั้งเป้าให้ได้1แต้มให้ได้ครับฝากแฟนๆเชียร์ด้วยนะครับวันอาทิตย์ที่10กรกฎาคมครับ 15 นาฬิกาครับครับ
ทีนี้ไปฟัง เสียงสัมภาษณ์ของทางฝั่งทีมเยือนวานรพิฆาตทีมอันดับ2กันหน่อย
อืม
บุกไปเจอชลบุรี หวังแค่ไหน
เชิญครับ
ครับผมสวัสดีครับวรุณ รำเพ็ญผู้จัดการทีมสโมสรตะกร้ออำนาจเจริญนะครับสำหรับเกมที่เราจะออกไปเยือนครับชลบุรีครับก็ นะครับหลังจากเราเก็บ2แต้มนะครับสำคัญในบ้านได้นะครับ ก็ถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับน้องๆนักกีฬานะครับหลังจากที่เรา อาจจะชนะไม่เจอ3นัดติดแล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเราปลดล็อกนะครับได้ใน2แต้มนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ลำดับเราก็ขยับขึ้นมาจากที่3มาเป็นที่2แล้วนะครับก็น้องๆก็นะครับเริ่มมีความมั่นใจนะครับก็ การไปเยือนชลบุรีก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ก็ เชื่อว่าศักยภาพนะครับแล้วก็คุณภาพของเรายังดีกว่าชลบุรีครับยังดีกว่านะครับก็หวังว่านะครับเราจะเก็บ2แต้มครับเพื่อไปทาบ กับสุพรรณบุรีที่12แต้ม นะครับให้ได้นะครับเพราะว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สินะครับสุพรรณบุรีไม่มีการแข่งขันนะครับเราอาจจะได้นะครับในเรื่องกำลังใจมาก่อนละนะครับถึงเราจะแข่งมากกว่า1นัดนะครับแต่ขอให้ได้2แต้มแล้วก็ไปอยู่ที่12แต้มเท่ากับสุพรรณบุรีนะครับผมขอบคุณครับ
อืม
อืมนะ
นั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ทั้งสองทีมนะฮะ
ใช่
ก็มาลุ้นกันว่าโอ้โหนัดนี้นี่อำนาจเจริญนี่หวังเต็มที่อยู่แล้ว
อืม อืม
นะฮะ
ครับคือถ้าเทียบอย่างบอกคือคู่หน้าเนี่ยผมยังให้อำนาจเจริญดีกว่านะแล้วก็พอมาถึงชั่วโมงนี้แม้ว่าอำนาจเจริญจะไม่มีพงศธรเนี่ย ผมก็ยังมองว่ายังดีกว่าชลบุรี ผมฟันก่อนแล้วกัน
เอาเลย
เกมเนี้ยผมเชื่อว่าอำนาจเจริญจะเก็บ2คะแนนนะแล้วก็ มีแต้มเท่ากับสุพรรณบุรีกดดันช้างศึก
อืม
ต่อไปอีกครับ
อืมส่วนผมนะฮะจากชลบุรีนี่เปิดบ้านนะฮะ
อืม
เนี่ยนัดแรกนี่เจอกับ อำนาจเจริญที่ไปบุกแพ้ให้กับ
อืม
วานอน
อืม
นะฮะก็นัดนี้เหมือนกับเป็นนัดล้างตาของเขาอ่ะ อืมอืม ถ้าดูฟอร์มแล้วเทียบฟอร์มจากที่ผ่านมานี่อำนาจเจริญถือว่าเล่นได้ดี
อ่า
ผมคิดว่าอำนาจเจริญน่าจะเก็บ2แต้ม
<laughs> นะอ่ะนั่นก็เป็นมุมมองของ
แหมเหมือนว่าจะฟังทน 1-1ใช่ไหม
ครับ เป็นมุมมองของเราทั้งสองคนนะครับแฟนๆก็แสดงความ
ครับ คิดเห็นกันมา
คิดเห็นกันเข้ามาได้ส่วนผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไรไปลุ้นกันอีกทีที่
เป็นอย่างไรครับ
สนามแข่งขันนะครับอ่ะนั่นก็เป็นวิเคราะห์เจาะลึกในสัปดาห์นี้คู่สุดท้ายนะฮะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะครับแฟนๆที่ติดตาม ชมการถ่ายทอดสดแล้วก็ชม รายการวิเคราะห์เจาะลึกตะกร้อลีก 2022 ก็แจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
ยังมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนั่นก็คือทายผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่
สนุก ผล แข่งขัน
9 นะครับทั้ง 3 คู่ทายกันเข้ามาได้นะครับของรางวัลยังเหมือนเดิมก็คือเสื้อ
ครับ เสื้อยืดเนี่ย
เสื้อตะกร้อลีกนะครับ
ตะกร้อลีกนะเป็นเสื้อยืดคอกลมนะครับ
ครับ
ก็สีน้ำเงินกับชมพูธีมนี้นะครับ
ใช่นะครับ แฟนๆท่านไหนอยากร่วมสนุกทายผลเข้ามาได้ใต้คลิป
อืม
ทั้ง 3 คลิปที่เราโพสต์ที่หน้าเพจนะครับ
จ้า ในวันศุกร์เนี่ย
ทายว่า
หนึ่งนะ
2011 ก็ทายกันเข้ามาได้นะครับใครทายถูกเราก็จะมีของรางวัลมอบให้นะครับ
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้ก็ขอให้แฟนๆโชคดีทุกท่านแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามการถ่ายทอดสดแล้วก็การชมรายการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับอันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ